จากต่างประเทศ ในประเทศไทยเขาจะไม่ค่อยส่งอีเมลกันนะ โดยเฉพาะหน่วยงานราชการ หน่วยงานราชการที่เราไปติดต่อต่างๆ เขาจะรับเป็นเอกสาร เอกสารเป็นกระดาษแบบนี้นะคะ เป็นกระดาษแบบนี้ ปริ้นออกจากเครื่องปริ้น หรือว่าให้เขียน เขียนแล้วก็ส่งไปให้เขา ส่งทางไปรษณีย์ เอาใส่ซอง ติดสแตมป์ แล้วก็จ่ายเงินค่าส่ง ส่งไปให้สำนักงาน หรือว่าหน่วยงานราชการ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Riam Thai นะคะ Thai Thai Series วันนี้ค่ะ ในหัวข้อ Thai Communication Style Thai Communication Style การสื่อสารแบบสไตล์คนไทย การติดต่อสื่อสารสไตล์คนไทยนะคะ โอ้ มาดูกันค่ะว่า เรียมจะเล่าอะไรให้ฟังบ้างนะคะ แต่ขอจิบกาแฟนิดนึงนะคะทุกคน จิบ ร้อน จิบกาแฟดำนิดนึงนะคะ ตอนนี้ตอนประมาณ บ่ายสองโมงครึ่ง วันนี้ดื่มกาแฟไปแล้ว แก้วนี้เป็นแก้วที่3ค่ะ ง่วง ง่วงมากๆค่ะทุกคน โอเค จิบกาแฟแล้วก็มาเล่าต่อเกี่ยวกับการสื่อสารของคนไทยนะคะ เรื่องนี้เกิดขึ้นและเรียมเอามาเป็นหัวข้อในการพูดวันนี้ เพราะว่ามีนักเรียนนะคะที่มาเรียนด้วยกันกับเรียม เขาพยายามจะติดต่อสถานที่ราชการ ติดต่อหน่วยงานราชการ แล้วก็เขาหาอีเมลว่าโรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลนะ โรงพยาบาลนี้เขามีอีเมลไหม เดี๋ยวจะส่งอีเมลไปให้โรงพยาบาล มีเรื่องอยากจะพูดคุยกับโรงพยาบาล เรียมช่วยหาอีเมลให้หน่อย เรียมก็คิดนะว่า เฮ้ มีอีเมลไหมนะ หรือว่าถ้าเกิดส่งไปแล้ว มันจะใช้เวลานานเท่าไหร่ ที่เขาจะอ่านอีเมลอันนั้น อันนี้คือเคสที่1 หรือว่าสถานการณ์ที่1 ที่ทำให้เรียมคิดเกี่ยวกับหัวข้อนี้ และสถานการณ์ที่2ก็คือมีเพื่อนที่มาจากอังกฤษนะคะ ก็คุยกันใน WhatsApp แล้วเขาบอกว่าเขาอยากมาเที่ยวประเทศไทย อยากจะจองโรงแรมนี้ที่อยู่ในภูเก็ต เขาส่งอีเมลมาให้โรงแรมแล้ว แต่ว่าโรงแรมยังไม่ตอบอีเมลเขาเลย จะทำยังไงดี เรียมช่วยโทรไปถามโรงแรมได้ไหม ว่าเขาได้รับอีเมลหรือยัง แล้วก็ช่วยบอกให้เขาตอบกลับอีเมลให้หน่อย สิ่งนี้ก็คือน่าจะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยได้มีใครเล่าให้ฟัง ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ธรรมดาการสื่อสารกับคนไทยมันต้องเป็นแบบไหนหรอ แบบไหนที่สะดวกที่สุด แล้วเราใช้แบบช่องทางการสื่อสารทางไหนบ้าง เป็นหลักหรือว่าอะไรที่ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ โอเค วันนี้มาฟังกัน ถ้าเกิดเป็นบริษัทที่ทำงานกับต่างชาติต่างประเทศ บริษัทสหรัฐอเมริกา บริษัทจีน บริษัทญี่ปุ่น มาทำงานในประเทศไทย แล้วก็มีคนไทยเป็นพนักงานหรือว่าเป็นลูกจ้าง หลายๆครั้งเรียมก็พบว่า อ๋อ เขาใช้อีเมล ในฐานะที่เป็นคนไทยนะ เรียมก็แบบ อ๋อ เขาใช้อีเมลในการพูดคุยในการสื่อสารกัน มีอะไรเราก็จะได้เก็บไว้เป็นหลักฐาน ว่าเราเคยพิมพ์ข้อมูลแล้วก็ส่งแบบนี้ไป เราจะได้กลับมาดูได้ว่าเราพิมพ์อะไรไป เราบอกหรือว่าตกลงอะไรไปบ้าง อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง แต่โดยทั่วไปของคนไทยนะ ตอนที่เรียนวิชาคอมพิวเตอร์ ก็มีเรียนวิธีการใช้อีเมล ส่งอีเมลให้ครู เกี่ยวกับการบ้าน แต่เป็นเฉพาะวิชาคอมพิวเตอร์ค่ะทุกคน หลังจากนั้นมาก็ไม่ได้ใช้อีเมลอะไรอีกเลย นอกจากจะเป็นการสมัคร Facebook หรือว่าสมัครบริการต่างๆที่เขาต้องให้ใช้อีเมล แล้วอีเมลที่เรียมได้รับส่วนใหญ่นะ เป็นอีเมลจากต่างประเทศ ในประเทศไทยเขาจะไม่ค่อยส่งอีเมลกันนะ โดยเฉพาะหน่วยงานราชการ หน่วยงานราชการที่เราไปติดต่อต่างๆ เขาจะรับเป็นเอกสาร เอกสารเป็นกระดาษแบบนี้นะคะ เป็นกระดาษแบบนี้ ปริ้นออกจากเครื่องปริ้น หรือว่าให้เขียน เขียนแล้วก็ส่งไปให้เขา ส่งทางไปรษณีย์ เอาใส่ซอง ติดสแตมป์ แล้วก็จ่ายเงินค่าส่ง ส่งไปให้สำนักงาน หรือว่าหน่วยงานราชการ จากนั้นเราก็แบบ ถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าเขาได้รับหรือยัง เราก็โทรไปหาว่าได้รับหรือยังคะ แบบนั้นค่ะ ไม่ค่อยมีนะส่งอีเมล นอกจากจะเป็นการสมัครงานบางที่ก็ส่งอีเมลไป หรือบางที่ก็ต้อง walk in หรือว่าเดินเข้าไปแล้วก็เอาเอกสารไปให้ หรือว่าบางที่ก็ต้องแบบต้องสมัคร หรือว่าบางที่ก็ต้องโทรไปสอบถามว่าเขาให้ไปสมัครวันไหน สมัครได้ที่ไหนบ้าง สมัครได้เมื่อไหร่ถึงวันไหน สอบถามรายละเอียดทางการโทรศัพท์ค่ะ นี่แหละค่ะ คือเหตุการณ์คร่าวๆที่เกิดขึ้น เอาเป็นว่าเรียมขอเรียงลำดับเลยแล้วกันนะคะว่ามีช่องทางการติดต่อสื่อสารแบบไหนที่เราใช้มากที่สุด สิ่งที่เราใช้มากที่สุดก็คือ โหยากเหมือนกันเนาะ เพราะมันแล้วแต่คนด้วย แล้วแต่คนแล้วแต่หน่วยงานที่เราทำงานด้วย เหมือนที่เรียมบอกไป ต่างชาติส่งอีเมลเยอะ ในประเทศไทยส่งเป็นเอกสาร เยอะ แล้วจากนั้นก็จะเป็นการโทรศัพท์ มีเบอร์โทรศัพท์ก็โทรไปถาม แล้วก็นอกจากนั้น ถ้าเกิดเป็นการสื่อสารภายในองค์กรของไทยนะ สื่อสารภายในองค์กรของไทยมีแบบไลน์กลุ่มไลน์ใช้ไลน์ในการสื่อสาร มีหลายๆคนเข้ามาในกลุ่ม แล้วก็พูดคุยกันในกลุ่มแบบเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ พูดกันไปเรื่อยๆ บางทีเรียมก็เป็นคนหนึ่งนะ ที่อยู่ในหลายๆกลุ่ม แต่ก็ไม่ได้ค่อยอ่าน แล้วก็หัวหน้าบางคน สถานที่ทำงานบางที่ หัวหน้าก็ส่งไลน์ วันนี้จะให้ลูกน้องทำงานอะไรก็ส่งในไลน์ หรือว่าถ้าเกิดส่งไลน์แล้วไม่มีคนอ่าน หรือยังไม่ได้ในสิ่งที่อยากได้ก็จะใช้โทรศัพท์โทร นั่นแหละค่ะ คือแบบสเต็ปการทำงานแบบทั่วๆไปนะ หรือนอกจากนั้นถ้าเกิดเราต้องการงานที่เป็นเอกสาร เป็นเอกสารแบบนี้เป็นกระดาษนะคะ จะไม่ค่อยส่งอีเมลนะ ถ้าไม่ส่งไปต่างประเทศ ก็จะเป็นการเอาเอกสารไปส่ง แล้วหลังจากนั้นที่ใช้น้อยกว่านั้นก็คือการส่งอีเมลที่เรียมเจอนะคะ จากประสบการณ์ของตัวเอง นั่นแหละ ก็ไม่อยากตัดสินว่าทุกๆที่จะเป็นเหมือนกันนะ อันนี้คือการสื่อสารแบบคนไทยจริงๆจริงๆ แล้วเวลาอย่างที่เรียมยกตัวอย่างไปว่า เวลาที่ชาวต่างชาติโทรมาถามว่า ส่งอีเมลมาให้คนไทย ส่งอีเมลมาให้โรงแรมไทย ส่งอีเมลมาให้หน่วยงานราชการไทย เขาไม่มีอีเมลหรอ เขาทำไมยังไม่ตอบ คือเขาไม่สนใจจริงๆ เขาไม่ได้ใช้จริงๆนะ ตอนเรียมทำงานกับช่อง Comprehensible Thai ตอนนั้นเรียมก็แบบติดนิสัยก็แบบคุยกันทางไลน์ แล้วทีนี้คุณโจนาธานก็เลยบอกว่าส่งอีเมลดีกว่า เรียมก็อ๋อได้ค่ะส่งอีเมล หลังจากนั้นเวลาที่ได้ทำงานกับชาวต่างชาติเยอะๆ เรียมก็เลยรู้เลยว่าอ๋อชาวต่างชาติใช้อีเมลกันเยอะมาก ทุกๆคนมีอีเมลและเช็คอีเมลบ่อยๆ แต่สำหรับคนไทยไม่ค่อยได้ใช้ นอกจากว่าที่ทำงานจะบอกว่าใช้อีเมลนะ ต้องเช็คอีเมลทุกวัน จะมีคนส่งอีเมลมาให้นะ ต้องดูทุกวัน อันนั้นเขาถึงแบบใช้อีเมลบ่อยๆ แต่ธรรมดาทั่วๆไปแบบประมาณ 70% เลย ไม่ได้เช็คอีเมลค่ะ ไม่ได้แบบใช้อีเมลในการสื่อสารเลย มีอะไรก็ไลน์หรือว่าโทรศัพท์ หรือว่า Messenger ส่ง Messenger คุยกันใน Facebook ทักแชทไป อันนี้ล่ะค่ะ ก็คือสไตล์ของคนไทย เพราะฉะนั้นใครที่พูดภาษาไทยได้ ก็จะเป็นประโยชน์มากๆ เวลาที่อยากติดต่อสื่อสารกับคนไทย หน่วยงานราชการ หรือว่าใครที่เราไม่รู้จัก เราจะหาอีเมลยากมาก เราต้องแบบส่ง inbox เข้าไปใน Facebook Page หรือว่า add ไลน์ ID แล้วก็คุย หรือว่าโทรศัพท์ก็ต้องพูดภาษาไทยให้ได้ด้วยนะ หรือว่าถ้าโชคดีก็จะเจอคนที่พูดภาษาอังกฤษได้ นี่แหละค่ะ คือสไตล์การสื่อสารของคนไทยนะคะ ที่ได้มีโอกาสมาเล่าให้ทุกๆคนฟัง หวังว่าสิ่งที่เรียมพูด สิ่งที่เรียมเล่าให้ฟังวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วมาเจอกับเรียมได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปถัดไป วันนี้ต้องลาไปก่อน แล้วอย่าลืมนะคะ เจอกันได้ที่ Riam Thai Facebook Fanpage Instagram Riam Thai TikTok Riam Thai แล้วก็มี Patreon ที่สามารถจ่ายเงินเข้ามาเป็นสมาชิก และได้รับวิดีโอดีๆ ที่ไม่ได้มีในช่อง YouTube นะคะ ลองไปเช็คดูได้ในลิงก์ข้างล่างค่ะ แล้วก็สามารถเรียนแบบตัวต่อตัวกับเรียมได้ใน italki ค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วจริงๆค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย